สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่และก็น้องนิสานะคะ จะมารีวิว หรือจะมา
คือเตาอบ
เตา เครื่อง
เครื่องนวดขนมปัง
นวด เครื่องนวด วันนี้เราสั่งเครื่องนวดมานะคะ
แกะเลย
นี่แกะเลย
คืออะไรไม่รู้
นี่อ๋อตัวนี้น่าจะเป็นไอที่ตีเครื่องนวดอ๋อไอนี้นะคะ มันจะมีคู่มือทั้งเป็นภาษาอังกฤษ
ก็ภาษาไทย
แล้วก็ภาษาไทยโอ้ดีมากเลยรุ่นนี้
นี่ภาษาไทย
ใช่ค่ะ
นี่ภาษาไทย
ค่ะ มีภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะ
มันมาจาก bear เลยนี่แบร์
มาจาก bear นะคะ โอเค
โอ้โห
โอ้มาค่ะ
ขึ้นมาเลย
ขึ้นมาเลยเราซื้อรุ่นกี่ลิตรนะคะ5
งั้นก็
ลิตรเนาะ
5 ลิตร
โอเคน้องลิสาเอา
โอ้ยกันกระแทกอย่างดีเลย
ค่ะเอาออกเอาลังออกเลยค่ะ โอเคนี่ค่ะ เครื่องนวดของเรา นี่
โอ้ยสวยมากออกสีม่วงชมพูชมพูด้วย
สวยงามมาก ใช่ค่ะ
เปิดมันมีอะไรให้อยู่ด้านใน
มีอะไรบ้างคะ
เดี๋ยวเปิดยังไง
นี่เอาอันนี้ออกนะคะเราก็จะเปิดให้เป็นหมุนอย่างนี้เลยค่ะแล้วก็มีตัวถ้วยตวงใช่ไหมคะ
อ๋อ เอ้ยอ่ะอันนี้ด้วย
มีถ้วยตวง มีช้อนตวงให้เรา
มีช้อน
นี่เป็นฝาปิดเนาะ
จะแกะเลย
นี่เป็นฝาปิดค่ะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นขนาดนี้เนาะ
นี่ค่ะโอ้มีสองไซส์
สองไซส์ช้อนตวงแล้วก็ถ้วยตวงให้เรา
แล้วก็
แล้วก็
ตัว
โถตีนะคะ โถตีขนาด5 ลิตรนะคะ แล้วก็สายของมันก็จะเป็น
เป็นที่กดได้
นี่ปลั๊กสามตาเราเสียบได้ทุกที่นะคะนี่เราเสียบได้เลย
เราต้องมี
แล้วก็ตัวนี้จะมีอะไรบ้างนะคะ ที่เขาบอกตัวนี้คือ reset
reset แล้วก็มีตั้งเวลา
มีตั้งเวลา
มีสตาร์ท มี stop
ค่ะ มี stop แล้วก็มีอะไรอีกบ้างคะ
แล้วก็มีที่นวดในกดนวดตรงนี้
อ๋อกดนวดในคำภาษาไทยสิคะ
REST
น้องนิสาดูให้หน่อยค่ะ นี่สมุดไทยอยู่นี่ค่ะ
เดี๋ยว อ๋อสมุดไทยอยู่นี่
สมุดไทย
เดี๋ยวดึง
นี่นะคะ เขาก็จะบอกว่าประกอบด้วยฝาเหล็กบนนั้นฝาเหล็กบนนะคะ
ปลาเล็กบน
แล้วก็
ที่จริงเป็นพลาสติกนะ
โอเค แล้วก็มีภาชนะที่ใส่แป้งก็คืออันนี้ใช่ไหมคะ
ภาชนะ อันนี้แล้วก็มีอันนี้ให้
ก็คือช้อนแล้วก็ถ้วยตวงแล้วก็มีดเมื่อกี้ค่ะ
ก็ อันนี้ด้วยตัว นี่อันนี้ค่ะ
อันนี้ก็คือใบมีดผสมนะคะ ใบมีดผสม
นี่ อันนี้เอาไว้ทำอะไรคะ
ใช่ ใบมีดผสมค่ะ
ผสมคือเอาไว้กวนอย่างนี้
ใช่ใช่เขาไว้ใส่กวนตรงนี้เลย
อ๋อใส่ในนี้
ใช่ ใส่ไว้ในนั้นเลย
เราใส่เลยแล้วกัน
อุ้ย
มันเป็นแบบอลูมิเนียม
ใช่ค่ะ เราจะใส่เข้าไปอย่างนี้นะคะ ใส่เข้าไปแล้วมันก็จะตีนวด นะคะ แล้วก็มันจะบอก อันนี้มันก็ดีนะคะ มันบอกไทยได้หมดเลยเนาะ
เป็นภาษาอังกฤษ
มันสามารถบอกได้เลยว่าเราต้อง ใช้น้ำเท่าไหร่ยีสต์กี่ช้อนนะคะ อะไรทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นโอเคเลย อันนี้ก็เป็น reset นะคะ อันนี้คือ mix คือผสม
ผสมอันนี้คือตั้งเวลา
ใช่ค่ะตั้งเวลา
เอ้ยไม่ใช่ อันนี้คือลดเวลาลง อันนี้เพิ่มเวลาให้มันมากขึ้น
ใช่เพิ่มเวลาขึ้น อันนี้คือ reset คือพักผ่อนพักแป้ง พักแป้ง แล้วก็คืออันนี้สตาร์ท
สตาร์ท
โอเค พรุ่งนี้เราจะทำ ขนมปังไส้อะไรกันดีคะ
ฝอยทอง
อ๋อ ไส้ฝอยทองนะคะ เรามี ไส้
ชอบอันนี้มากเลยมันน่ารักมาก
ฝอยทอง เดี๋ยวพรุ่งนี้เราทำขนมปังกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณ ป๊าป๊าที่ซื้อ
ซื้อเครื่องนวดให้
เครื่องนวดมาให้เรา เราจะทำขนม กันพรุ่งนี้ แล้วก็จะทำขนมปังกินกันทุกวันได้อ้วน
ไม่ใช่ มันมีแบบด้านล่าง มันเป็น
ข้างล่างแบบดูดไว้เลยใช่ค่ะมันจะไม่เคลื่อนใช่ไหมคะ
จุก มันเป็นดูดไว้เลย ไม่เคยหมุนได้
พรุ่งนี้จะทำขนมปังนะคะ ให้เพื่อนๆดูกันเนาะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร โอเค มันจะล็อกอย่างนี้เนาะ ล็อกใช่ไหมคะ
ล็อก
เดี๋ยวให้ดูสิล็อกได้ไหม
ไม่เราต้องปิดตรงนี้ก่อนแล้วถึงเราจะล็อกตรงนี้
เออใช่ ลองดูสิคะ ปิดฝาเลย นี่มันจะมีที่หมุนนะคะ ล็อกปิด
แล้วก็
แล้วก็ปิดเลย โอเค ยังไงก็เราสองคนไปกันนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำขนมปังกันค่ะ